สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ ประจำเดือนตุลาคมนะครับ ช่วงปลายเดือนแล้วนะครับผม อัปเดตสินค้ากันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้มีสินค้าตัวไหนกันบ้างนะครับที่เข้ามาใหม่ นะครับเริ่มต้นกันตัวใกล้นี่เลยกับ Kubota L5018 นะครับผม คันนี้นะครับจดทะเบียนปี 60 นะครับ นะฮะ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับด้านหลังเป็นผานพวนนะครับ คันนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ 498,000 บาทนะครับ 498,000 บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ ถัดมานะครับใครที่ต้องการหากับ Kubota L4708 ตอนนี้นะครับเป็นตัวคันหลังคากลมนะครับ4708ตัวธรรมดานะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 56 นะฮะ ใบมีดคานบนพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 398,000 บาทนะครับ ถัดมาราคาประหยัดนะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ40กว่าแรงม้าเหมือนกันนะครับเป็นตัว Kubota L4508 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 51 นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าใหม่นะครับ เป็นของ NASA นะครับผมใบมีดด้านหน้าใหม่ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาท นะครับถัดมานะครับเป็น Kubota L5018 รถจดทะเบียนปี661นะฮะ มาพร้อมชุดคีบอ้อยนะครับ SGB 470 นะครับราคาอยู่ที่ 595,000 บาทนะครับผม สวยๆนะฮะคันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ถัดมาเป็นยูโร45 แรงม้านะครับจดทะเบียนปี 60 นะฮะใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับพร้อมผ่าน5มีเล่มทะเบียนนะครับ จดปี 60 นะครับ45 แรงม้านะครับ 298,000 บาทนะครับผมยูโรสภาพเดิมๆนะครับ ถัดมาด้านหน้าฝั่งขวานะครับ เป็นไซส์ใหญ่นะครับ2ตัวตอนนี้ นะครับก็จะเป็น Kubota M6040 SU จดทะเบียนปี 55 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนใหม่นะครับราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับเก็บงานสีใบดันสีกระทะล้อสีคามใบมีดนะครับ สีตัวสีเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น MU 5501นะครับจดทะเบียนปี 61 นะฮะใบมีดด้านหน้าคานล่างด้านหลังเป็นผานพวนใหม่เหมือนกันนะครับ สวยๆนะฮะ 595,000 บาทนะครับ 595,000 บาท ด้านนี้นะครับเป็นรถบุ้งกี่นะครับ บุ้งกี่ป่าเกษตรนะครับใช้ตักพืชผลทางการเกษตรนะครับกับคูโบต้า L4018 รถจดทะเบียนปี 61 นะครับใบมีด ชุดบุ้งกี่เกษตร LA 508 นะครับ นะฮะราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับผม แล้วก็ 3218 คันนี้สภาพเดิมๆเลยใบมีดด้านหน้าคันล่างพร้อมผานพวนเป็นผาน5นะครับใครที่ต้องการเอาไปใช้งานไร่นะครับหรืองานสวนนะฮะเหมาะมากนะครับกับ 3218 คันนี้นะครับ สวยๆนะฮะ300,000ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ 345,000 บาท นะครับ ด้านนี้นะครับเป็นตระกูลยันม่านะครับ45แรงกับ49แรง45แรงคันนี้นะครับปรับเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับเก็บงานสีเช็คระบบรั่วซึมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับแล้วก็49แรงม้านะครับ คันนี้เก็บงานสีเรียบร้อยเหมือนกันนะครับแต่ยางเดิมนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับ ด้านนี้นะครับก็มี ยันม่าเพิ่มเติมนะครับก็มีทั้งยันม่า45 49นะครับ แล้วก็เป็นตระกูลอิสกิ54แรงม้านะครับ54แรงม้าก็อยู่ประมาณ300,000ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 475,000นะครับแล้วก็ตัว40แรงม้าราคาอยู่ที่นะครับ 369,000 375,000นะครับมาเลือกชมได้นะครับมีให้ชมหลายคันนะครับ อันนี้เรารีวิวผ่านๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันรีวิวคลิปหน้านะครับกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปด้านในเป็นพวกอิสกินะครับแล้วก็พวก L50 นะฮะราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 495,000 บาทนะครับจนถึงราคาอยู่ที่ 545,000นะครับมีเลือกชมหลายคันนะครับ L50 อันนี้เราอยู่กันที่สาขา2นะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็น L4018 นะครับมีใบมีดคันบน ใบมีดคันล่างนะครับด้านหลังเป็นงานโรตารี่บ้างเป็นผานพวนบ้างนะครับราคาเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ 425,000นะครับ รถปี 6061 นะครับ 4018 สวยๆนะฮะ ใบมีดด้านหน้าคันบนก็พร้อมกับโรตารี่นะครับ 425,000 จนถึง 449,000 นะครับ นะฮะอันนี้เรารีวิวผ่านๆไปก่อนเนาะ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นคูโบต้าเก่าญี่ปุ่นนะครับเป็น L1 Sunshine นะครับ24แรงม้านะครับ ตัวเปล่านะครับราคาอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ แล้วก็ตระกูล B นะฮะคันนี้ B 2440ตัวธรรมดานะครับปี56นะฮะมาพร้อมโครงกันอ้อยแล้วก็ด้านหลังเป็นตัดหญ้าใหม่ขนาด80เซนติเมตรนะครับเนี่ยเหมาะมากครับงานสวนนะครับหรือจะเป็นงานไร่อ้อยนะครับที่เข้าไปตัดหญ้าในร่องอ้อยนี่ก็เหมาะเหมือนกันนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ รถปี 56 แล้วก็ 2440 2440S นะครับ ตัวรถโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่ 80 เซนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 269,000 นะครับ มี 2 คันนะครับ B24 เรามี 2 คันนะครับ 24S แล้วก็ B2140 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 60 นะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ โครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ครับสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ สาขา2นะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ มาเยี่ยมชมรถกันได้นะครับ มี เข้ามาใหม่หลายคันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะก็ติดต่อสอบถามก็โทรเบอร์ 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับ บริเวณร้านนะครับ ก็อยู่บนถนนเส้นกำแพงเพชร นี่นะครับ มุ่งหน้าไปกำแพงเพชรประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปท่ามะเขือนะครับ ก็สาขาหนึ่งอยู่ท่ามะเขือประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ถึง ตลาดท่ามะเขือนะครับ ผม มุ่งหน้าไปทางนี้นะครับ ลงใต้ไป นะครับ ลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะ ครั้งหน้าจะเป็นการรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ